ครับคุณสุพิชาครับสิ่งที่สำคัญควบคู่ไปกับการท่องเที่ยวนะครับ
ค่ะ
ก็คือเรื่องประเด็นการฉีดวัคซีนที่ประชาชนจะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีนให้มากขึ้นนะครับเพื่อที่จะประกาศเป็นโรคประจำถิ่นนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรายังอยู่กันที่จังหวัดสงขลานะครับเราจะไปดูกันที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับได้เพิ่มจุดฉีดวัคซีนแบบ Walk In เพื่อการบริการการเข้าถึงวัคซีนให้มากขึ้นนะครับก่อนการประกาศโควิด -19 เป็นโรคประจำถิ่นครับ ที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้เปิดจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด -19 แบบ Walk In เพิ่มอีก 1 จุดนะครับนอกเหนือจากจุดบริการที่สนามกีฬาจิรนครที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ที่ได้เปิดให้บริการทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับเวลา 8 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาส่วนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับได้มีการเพิ่มจุดฉีดวัคซีนที่บริเวณคลินิก ARI นะครับโดยจะเปิดบริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกาครับ
ทั้งนี้เพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนที่จะมาฉีดวัคซีนค่ะที่อาจจะไม่ว่างตรงกันกับวันที่จุดบริการฉีดวัคซีนที่สนามกีฬาจิรนครให้บริการนะคะก็สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่ได้ค่ะหรือว่าประชาชนที่ต้องมาโรงพยาบาลหาดใหญ่อยู่แล้วอาจจะหมอนัดนะคะหรือว่ามาเยี่ยมหรือมาเฝ้าผู้ป่วยนะคะก็สามารถที่จะมาฉีดวัคซีนได้เช่นกันค่ะเป็นการช่วยให้ประชาชนได้เข้าถึงการให้บริการวัคซีนมากขึ้นและเป็นการเร่งรัดการฉีดวัคซีนให้ได้ตามแผนในการปรับโควิด -19 ให้เป็นโรคประจำถิ่นในวันที่ 1 กรกฎาคมนี้ค่ะโดยผู้มารับวัคซีนนะคะเพียงแค่นำหลักฐานสำเนาบัตรประชาชนมาด้วยนะคะยื่นให้แก่เจ้าหน้าที่ค่ะจากนั้นก็วัดอุณหภูมิร่างกายและฉีดวัคซีนได้เลยค่ะโดยประชาชนสามารถเลือกได้นะคะว่าจะฉีดวัคซีนชนิดใดค่ะ
ครับหลังจากที่มีการเปิดจุดบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลหาดใหญ่นะครับก็มีประชาชนเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่องเลยครับส่วนใหญ่ก็พึงพอใจนะครับที่มีการบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลเพราะว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วด้วยครับแถมยังเป็นอีกทางเลือกหนึ่งให้กับประชาชนนะครับนอกจากนี้ยังมีจุดบริการฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทั้ง 16 อำเภอของจังหวัดสงขลาเลยครับรวมถึงจุดบริการฉีดวัคซีนทั้ง 4 แห่งของเทศบาลนครหาดใหญ่ที่จะพร้อมบริการแก่ประชาชนครับ
ตอนนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่จะมีศูนย์ CMU ใกล้ๆบ้านนะครับประมาณ 4 แห่งนะครับ ก็คือตอนนี้ทางทีม CMU ก็คือทุกที่พร้อมที่จะฉีดวัคซีนตรงจุดนั้นได้แล้วครับผม นอกจากนี้ของทางหาดใหญ่เองที่มีศูนย์ทางเทศบาลหาดใหญ่นะครับท่านก็ช่วยได้เยอะประมาณ 4 แห่งนะครับตอนนี้โรงพยาบาลหาดใหญ่ก็มีเปิดฉีดหน้าโรงพยาบาลตรงที่เป็น AI คลินิกครับผมทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับช่วงประมาณทัก 8:30 ถึง 4 โมงเย็นครับผมคือที่ไหนคือถ้าท่านใกล้ไหนไปรับที่นั่นได้เลยครับผมครับ